สวัสดีจ้าพ้อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้อยู่ที่ปารีส เพิ่นนุ่งกระโปรงชายหาด <laughs> สบายสบาย <laughs> มื้ออื่นจะได้เดินทางไปลาคูซ่าแล้วเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เห็นพ่อใหญ่เพิ่นเตรียมเนาะค่ะ เพิ่นเตรียมกินเหล้ารัมเนาะ คือเรื่องอาหารการกินทำความสะอาดนี่พ่อใหญ่เพิ่นจะเป็นคนเฮ็ดหมดเด้ค่ะ <laughs> เพิ่นบ่ให้ยายปานเฮ็ดค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวเฮ็ดเครื่องดูดฝุ่นห้างอิหยังประมาณนั้นเนาะ ถ้ามาอยู่นี่ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์เก่าแก่ของพี่เขยเพิ่น
Dit is de เหล้า
โอเค โอเค
55.
โอ้ เหล้าเขาเจ้านี่ 55 ดีกรีเนาะค่ะ บ้านเฮา 40 ดีกรีก็ว่าคักแล้ว บรรยากาศคือเวลาเฮามาปารีสก็จะมาพักอยู่นี่ <coughs> ก็มีบางคอมเมนต์เนาะค่ะว่ารวย อันนี้เพิ่นก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าก็ใช้ชีวิตธรรมดา เพิ่นก็มีบ้าน มีอพาร์ตเมนต์ มีบ้านพักตากอากาศ แล้วก็มีอีกอพาร์ตเมนต์อันของพี่สาวก็อยู่มองปานาดที่เคยลงคลิปที่ไปกินข้าวบ้านเพิ่นเนาะค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆหอไอเฟลนี่เก่าแก่อีหลีค่ะ เพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงอิหยังเลยเนาะค่ะ เพิ่นอนุรักษ์ขนาดเลย สังเกตว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นของเก่า ก็ให้เบิ่งตอนที่เข้ามาตอนแรกแล้วเนาะค่ะ ห้องน้ำนี่ก็โบราณเนาะ คลาสสิกแต่โบราณค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปแอบเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นเตรียม เบิ่งตั้งแต่อันของโบร่ำโบราณกาน้ำเนาะค่ะ อยู่ชั้นหนึ่งเนาะ ห้องครัวน้อยๆ พ่อใหญ่ผสมเหล้า พู้นน่ะ ทั้งกินทั้งไห้
Ja. มะนาว
โอ้ มะนาว พี่เขยเพิ่นโทรมาบอกว่า ให้พวกเจ้ากินเหล้ารัม เอามะนาวหมดเด้อ เพราะว่าหลังจากนี้อีก 2 เดือนเฮาจั่งจะกลับมาเนาะค่ะ สังเกตนะ เบิ่งกระจก <laughs> โบร่ำโบราณแต่นานมาเนาะ กระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าเฮาเตรียมที่จะเดินทางมื้ออื่น มื้อนี้เฮาก็จะกินอาหารอยู่นี่ก่อน พ่อใหญ่ฝรั่งเจซี่เพิ่นจะเป็นคนเตรียมเนาะค่ะ เบิ่งทีวีก็น้อยๆ แต่ก่อนก็อันนี้ล่ะ บัดนี้เฮากลับไปอยู่บ้านทีวีก็ประมาณ 40 กว่าเนาะ พอเพิ่นกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า เอ้า ทีวีนี่คือน้อยแท้ ว่าซั่น <laughs> ก็ปีนี้บ่ได้ลงไฮ่ลงนา น่าจะกลับไปอีกเทื่อหนึ่งก็ช่วงกะเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เพราะว่ารอบนี้เฮาจะมาทดลองเบิ่ง 3 เดือนก่อน ว่าเฮาจะอยู่ได้บ่ แต่ก่อนยายปานก็บ่อยากมาเนาะค่ะ หลายๆ เทื่อ มีพี่มีน้องเพิ่นก็ไปยามเฮาเรื่อยๆ อยู่ บัดทีนี้พอหลังจากโควิดเนาะ ก็ไปมาหาสู่กันบ่ได้ แล้วพี่สาวพี่เขยเพิ่นก็อายุ 70 กว่า 80 กว่าแล้ว เพิ่นก็เลยว่าให้พวกเจ้ามาเยี่ยมเด้อ บัดทีนี้เพิ่นก็ได้ส่งตั๋วเครื่องบินไปให้เฮาเนาะค่ะ เฮาก็เลยได้มาอย่างกะทันหัน <laughs> แล้วก็เพิ่นบอกว่าอยากให้มาอยู่ทางพี้ดนๆ เพื่อว่าเฮ็ดให้ได้ไปยามพี่ยามน้องเนาะค่ะ หลายๆ เฮามาสองคนก็ได้ยามทั่วประเทศเลยเนาะค่ะ ถ้าจะรอให้เขาเจ้าไปยามเฮามันก็จะลำบากแล้ว ตอนนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเจซี่นี่เพิ่นก็ 60 61 แล้วเนาะ ยายปานก็ 55 เนาะค่ะ ก็เลยพอไปพอมาได้อยู่ แต่โดยนิสัยยายปานลาวเป็นคนขี้คร้านเดินทางอีหลีค่ะ มักอยู่อีสานบ้านเฮา แต่ว่าถึงจุดหนึ่ง เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ เพิ่นก็คิดฮอดน้องชายหล้าเพิ่น ก็เลยต้องพากันมา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งความเป็นไปเนาะค่ะ แต่ก็จะเล่าให้ฟังเรื่องอัน โอ้ คือสำบายแท้น้อ <laughs> พ่อใหญ่คือสำบายแท้น้อ พุ้นน่ะ <laughs> สบายสบายค่ะ ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ พอเฮามาอยู่ตรงนี้ก็คือที่พักน้ำไฟนี่ฟรีหมดเนาะ พี่สาวพี่เขยเพิ่นก็ให้เฮามาพักได้ แล้วก็ก่อนจะออกนี่เพิ่นก็จะต้องทำความสะอาดเด้ค่ะ พี่น้องไทยเขาเจ้านี่ เวลาจะออกไป เฮาต้องทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เรียบร้อยหมด ซื้อของมาเติมให้เพิ่นหมดเนาะค่ะ แล้วก็จะกลับมาอีกก่อนจะเดินทางไปเมืองไทยเนาะ ก็เว้าวกไปวนมาเนาะค่ะ เรื่องหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้บ่มี Wi-Fi เนาะ อันนี้เป็นการอัดคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวออกไปตรงที่มี Wi-Fi ก็จั่งจะได้อัปคลิปลง YouTube เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับแฟนคลับของพ่อใหญ่ฝรั่งที่ติดตามรับชมคลิปเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิป เพิ่งจะเข้ามาเบิ่ง แล้วก็ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ด้วยความฮักและคิดฮอดทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาก็จะได้อยู่นำกันไปดนๆ เนาะ มีทำคลิปมา มีพี่มีน้องเบิ่งก็ดีใจค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อน พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมากินก็มากินนำพ่อใหญ่ฝรั่งเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ